สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ วันนี้จะพามาชมป่ากล้วยนะคะ รกมากเลยค่ะ มัวแต่ปลูกหญ้านะคะ ยังไม่ได้มาฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ก็รดน้ำไว้เรื่อยนะคะ เขตปลอดสารเคมีค่ะ แล้วพามาแวะชมบ่อน้ำนะคะ ยุบเยอะมากเลยค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็เร่งน้ำให้หญ้าด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำในบ่อ ยุบลงเยอะแล้วค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ